ครับวันนี้จะพาไปเยี่ยมบ้านขวัญใจโซเชียลนะครับคนนั้นก็คือลุงพลไปได้เลยครับ ครับขณะนี้เราก็มาถึงบ้านกกอกแล้วครับต่อไปก็จะไปบ้านลุงพลครับ อ่า อ่าอีกสักครู่นะครับวันนี้ดูป้ายเข้าบ้านซะก่อนนะครับและบรรยากาศรอบๆนะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นบ้านลุงพลครับ อ่าครับวันนี้เรามาถึงบ้านลุงพลแล้วครับซึ่งเราออกจาก บ้านที่ทอดกฐิน นะครับ ที่บ้านน้ำก่ำนะครับขณะนี้เรามาถึงแล้วครับ จะไปชมบ้านลุงพล นะครับ ครับอันนี้คือบริเวณ หน้าบ้านลุงพลนะครับที่มีร้านกาแฟและสวนยางนะครับ อ่าแล้วต่อไปเราก็จะไปชมในบ้านของลุงพลนะครับ อ่า วันนี้พี่น้องก็มาเยอะนะครับประมาณสองสามร้อยคนแล้วครับรถจนหน้าบ้านจนไม่มีที่จอดแล้วครับ แม่ค้ามาขายที่ขายร้านก็ขายดิบขายดีจนไม่มีอะไรที่จะขาย นะครับ ต่อไปเราจะเดินไปบ้านลุงพลนะครับ <laughs> อันนี้คือบ้านลุงพลนะครับใช่ไหมครับบ้านลุงพลเนาะ เอออ่ะอ่าเชิญเลยครับเออ ปูบ่ อ่า
ไปก็ปูพอง
ปูพองแล้วเออเอาครับ สวัสดีครับ เที่ยวแต่ว่า อ่าลุงพลมาแล้วนะครับ อืม อ้าว มาทอดกฐินเออก็มา เออ อ่าครับลุงพลตามหลังมาแล้วมาถึงแล้วครับ <laughs> เออได้บุญด้วยกัน <laughs> โอ้ป้าแตนนี่สวยอ้าวอิ่มบุญนะ เออวันนี้อิ่มบุญ <laughs> อิ่มบุญ อืม
ตัวจริงสวย
<laughs> โอ้ ลุงพลขับรถเองเลย เหรอ
มาจากธาตุพนมจะกลับอุบลกลับไม่ได้ต้องวนมา
เหรอ ลุงพลขับรถเองเลยโอ้เก่งเนาะ
แม่ติดตามมาตลอดเลย
ครับครับ อ่าครับ
ไม่ไม่ต้องถ่ายนะคะไม่ต้องถ่าย
อืม <laughs>
ไม่ต้องถ่ายไปถ่ายเฉพาะไม่ไม่ต้องเอาออกนะ
โอ้เก่งอ่าผมมาก่อนนะ เอองานกฐินด้วยกันเนี่ยผมมาก่อนกลัวไม่เจอ
แม่จะ ไปงานกฐิน
<laughs> ตัวหนังสือมันเป็นขีดเลขเลขสิบเอ็ดนี่แหละ ขีดมันเป็นเลขสิบเอ็ดอยากให้มันหยุดกับกดเลขสิบเอ็ดมันเป็นสีแดง
อันก็ยาสิพาไปหากันล่ะ
จ้าสวัสดี
มาแต่แต่
ครับอันนี้ ครับอันนี้คือบ้านลุงพลนะครับอันนี้คือเส้นทางสองสองแปดเจ็ดนะครับ การเดินทางมาที่บ้านลุงพลเนี่ยครับจะมีอยู่หลายเส้นทางครับ ถ้าเรามาจากขอนแก่นหรือกาฬสินธุ์ก็คือมาตามเส้นทางอำเภอกุชินาราย เขาวงแล้วก็เลี้ยวขวานะครับมาทางดงหลวง หรือใครมาจากสกลนครก็มา ที่อำเภอเต่างอยนะครับเต่างอยแล้วก็มาเส้นดงหลวง หรือเขาวงแล้วครับก็มาถึงสามแยกก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็เลี้ยวมาประมาณไม่ถึงประมาณสิบหรือยี่สิบกิโลเมตรนี่แหละครับ หรือเส้นทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นเส้นทาง ธาตุพนม นะครับนครพนมหรือมุกดาหารนะครับ เออมาได้ มาได้นะครับ คือบ้านลุงพลก็จะอยู่ที่ ถนนเส้นนี้แหละครับที่เราเห็นอยู่นี่คือสองสองแปดเจ็ดนะครับ อ่า มาได้เลยครับ